วันรุ่งขึ้น ชีชบาก็หายไปจากวัดป่ามะม่วง ไม่มีใครรู้ว่าหล่อนหายไปทางไหน พวกแม่ชีพากันโล่งใจที่หล่อนไปเสียได้ เพียงไม่กี่วันหญิงสาวเข้ามาอยู่ในสำนัก ความวุ่นวายที่ไม่เคยเกิดก็เกิดขึ้น หล่อนใช้อำนาจบาดใหญ่ข่มคนนู้นขู่คนนี้ ทำให้เขาเดือดร้อนกันทั่วหน้า ครั้นถูกว่ากล่าวตักเตือน หล่อนก็โต้เถียงและอ้างว่าเป็นคนสนิทของท่านพระครู ขณะท่านสมภารยังไม่กล้าว่ากล่าว และไฉนลูกวัดบังอาจมาว่า เหตุนี้การหายไปของหล่อนจึงยังความโล่งอกโล่งใจให้เกิดแก่แม่ชีทั้งหลาย เพราะจะได้ขวนขวายประพฤติธรรม ดำเนินชีวิตอย่างสงบเช่นการก่อน วันพระถัดมา พวกโยมผู้หญิงที่มาทำบุญได้กราบเรียนท่านพระครูว่า เห็นนางสาวชบาเดินเฉิดฉายอยู่ในตลาด ใส่ทองหยองแดงไปทั้งตัว เที่ยวเล่าให้ใครต่อใครฟังว่าหล่อนตั้งใจจะไปบวชอยู่วัดป่ามะม่วง แต่อยู่ไม่ได้เพราะถูกสมภารทำไม่ดีมิร้าย ครั้นถูกถามว่าไปเอาเงินทองจากที่ไหนมาซื้อทองใส่แดงไปทั้งตัว หล่อนก็ปดว่าท่านพระครูให้เป็นค่าปิดปาก ด้วยวิธีนี้หญิงสาวก็สามารถทำให้สมภารวัดป่ามะม่วงต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง จนสุดจะกล่าว เพราะธรรมชาติของมนุษย์ส่วนใหญ่นั้น ชอบที่จะมองในแง่ร้ายอยู่แล้ว ยกเว้นบุคคลผู้ประพฤติธรรมสัมมาปฏิบัติจนถึงขั้น ละอคติได้ จึงจะพิจารณาด้วยปัญญาว่าควรเชื่อหรือไม่ ถ้าว่าคนประเภทหลังนี้มีน้อยนัก เรื่องราวของท่านพระครูจึงถูกนำเอาไปพูดกันอย่างสนุกปาก โดยไม่ได้ใช้ปัญญาไตร่ตรองเสียก่อนว่าจริงเท็จเป็นประการใด ชั่วระยะเวลาไม่นานนัก คนก็เล่าลือกันไปทั่วทุกคุ้งน้ำ มีการแต่งเสริมเติมเรื่องให้ฟังดูเลวร้ายมากขึ้น ล้วนแล้วแต่จะช่วยเหยียบย่ำซ้ำเติมให้สมภารวัดป่ามะม่วงเสียหายถึงที่สุด ทิดพองโยมบิดาของท่านถึงกับต้องมาวัดเพื่อขอทราบข้อเท็จจริง ท่านพระครูไม่ได้พูดอะไร แต่ให้เด็กชายฝาแฝดเป็นผู้เล่าเหตุการณ์ให้ผู้บังเกิดเกล้าฟังตั้งแต่ต้นจนจบ รู้ที่มาของเรื่องแล้ว โยมบิดาจึงพูดปลอบใจพระลูกชายว่า ท่านอย่าไปใส่ใจเลย อนินทากาเลเหมือนเทน้ำ ไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดไปกรีดหิน ไม่มีใครในโลกที่ไม่ถูกนินทา แม้แต่พระพุทธองค์ก็ทรงเป็นผู้บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสทั้งปวง ก็ยังมีคนนินทา นับประสาอะไรกับคนธรรมดาอย่างเราๆ ขอให้ท่านเข้มแข็งเอาไว้ การทำความดีต้องมีอุปสรรค ยิ่งเราทำดีมากเท่าไรอุปสรรคก็มีมากเท่านั้น พึงพิจารณาพุทธจริยาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นแบบอย่าง จะได้มีกำลังใจต่อสู้กับอุปสรรคทั้งปวง อาตมาขอบคุณคุณโยมพ่อที่ให้กำลังใจ ไม่ต้องเป็นห่วงอาตมา ถึงเวลาที่เจ้ากรรมนายเวรมาทวงหนี้ ก็ต้องใช้เข้าไปตามระเบียบ ท่านคิดได้อย่างนี้ก็ดีแล้ว จะได้ไม่เสียกำลังใจ และไม่ท้อแท้ที่จะเดินทางต่อไปให้ถึงจุดหมาย เห็นท่านทำใจได้โยมก็หมดห่วง จำไว้ว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด ขออนุโมทนา ขอให้ท่านมุ่งมั่นในการทำความดีสร้างเสริมบารมียิ่งยิ่งขึ้นไป โยมเห็นจะต้องลากลับเสียที โยมพ่อมายังไงครับ ท่านถามโยมบิดา ผัวแม่จำแรงเขาขับรถเครื่องมาส่งที่หน้าโบสถ์ แล้วเขาก็เลยไปธุระที่บ้านใต้ เดี๋ยวก็คงมารับ โยมจะไปรอเขาตรงที่เดิม อาตมาจะไปส่งโยมพ่อ ท่านลุกตามโยมบิดาออกไปยืนรอพี่เขยที่หน้าโบสถ์ สักครู่สามีนางจำแรงก็ขี่รถเครื่องมาจอดรับพ่อตาไปโดยที่ไม่ได้ทักทายพระน้องเมีย เพราะเพิ่งฟังเรื่องร้ายๆของท่านมาเต็มสองหู จึงฝืนความรู้สึกไม่ได้แม้แต่จะเอ่ยปากทักทาย ภิกษุวัยสี่สิบสามเข้าใจดีถึงสาเหตุที่พี่เขยไม่พูดด้วย รอให้เขารู้ความจริง ก็จะหายข้องใจสงสัยในข้อวัดปฏิบัติของท่าน ใช้หนี้กรรมหมดเมื่อไหร่ ท่านก็จะเป็นไทยแก่ตัว ไม่ต้องถูกใส่ร้ายป้ายสีเช่นนี้อีก ภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ไม่มีอะไรแน่นอนสรรพสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปตามกฎของไตรลักษณ์ อันเป็นสัจธรรม และสัจธรรมนี้ ไม่มีวันผันเปลี่ยน ไม่ว่าการเวลาจะพ้นผ่านล่วงเลยไปนานเพียงใดก็ตาม เช่นเดียวกับข่าวลือเกี่ยวกับท่านพระครู ที่แพร่ระบือไป ทั้งจังหวัด ครั้นเวลาผ่านไปไม่นาน ก็ค่อยๆซาเสียงลงกระทั่งเงียบหายไปในที่สุด แม้จะตกเป็นข่าวท่านพระครูก็ยังปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ และทั้งๆที่เกิดข่าวลือในทางลบ แต่คนที่มาวัดป่ามะม่วงก็มิได้ลดจำนวนลง มิหนำซ้ำกลับเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน จนผิดสังเกต ท่านพระครูใคร่รู้ว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น ครั้นใช้เห็นหนอเข้าตรวจสอบก็ได้ทราบความจริงว่า บรรดาผู้ที่มาวัด มีทั้งมาดีและมาร้าย พวกแรกต้องการมาเพื่อปฏิบัติธรรมสร้างความดีให้กับตัวเอง โดยไม่สนใจว่าท่านพระครูจะเป็นอย่างไร ส่วนพวกหลังต้องการมาตรวจสอบเพื่อหาข้อเท็จจริง จะได้เอาไปนินทาว่าร้ายกันให้สนุกปาก ในบรรดาคนพวกนี้ก็มีพรรคพวกของผู้ประสงค์ร้ายรวมอยู่ด้วย พวกเขาถูกจ้างให้มาสอดแนม ว่าท่านพระครูมีปฏิกิริยาอย่างไรกับข่าวลือ หากก็ต้องคว้าน้ำเหลวกลับไป เพราะท่านไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้ ทั้งพวกญาติโยมก็ไม่มีผู้ใดกล้าไถ่ถาม เชื่อกันว่าบุคคลผู้ทำความดีนั้น แม้มนุษย์ด้วยกันจะไม่เห็น แต่ผีสางเทวดาก็เห็น ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว อันเป็นพุทธวจนะ เป็นสัจธรรมที่คงความจริงชั่วนิจนิรันดร์กาล ทรัพย์ที่นำลงมาลงทุนจ้างนางสาวชบาเพื่อทำงานนี้ แทนที่พวกเขาจะรู้สึกสำนึก กลับโกรธแค้นท่านพระครูหนักขึ้น คิดว่าได้โอกาสเมื่อไร ก็จะจัดการกลั่นแกล้งเสียให้สาสม สามเดือนต่อมา กรรมการศาสนาได้มีคำสั่งให้ตัวแทนชาวพุทธทั้งที่เป็นพระสงฆ์และคฤหัสถ์ เดินทางไปร่วมประชุมองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกที่ประเทศศรีลังกา ในเทศกาลวิสาขบูชา โดยมีหม่อมเจ้าหญิงพูนพิศมัยดิศกุล นายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย เป็นหัวหน้านำคณะอันประกอบด้วย พระภิกษุสองรูปคฤหัสถ์ชายหญิงอีกแปดรวมเป็น สิบ ทั้งหัวหน้าด้วย กำหนดจะเดินทางไปในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า และกลับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนเดียวกัน พระภิกษุสองรูปที่จะเดินทางไปร่วมประชุมครั้งนี้ คือหลวงพ่อแพรเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี และท่านพระครูเจริญเจ้าคณะอำเภอพรหมบุรี ท่านพระครู รู้จักหลวงพ่อแพรมาหลายปี หลวงพ่อแพรเคยเป็นเจ้าอาวาสวัดโบสถ์ต่อมาได้รับ การแต่งตั้งให้เป็นรองเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี แล้วก็ย้ายจากวัดโบสถ์มาเป็นเจ้าอาวาสวัดพิกุลทอง เป็นรองเจ้าคณะจังหวัด อยู่ไม่นานเจ้าคณะจังหวัดมรณภาพ ท่านก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะจังหวัดแทน ก่อนหน้านี้วัดพิกุลทองเป็นวัดเล็กๆและไม่ค่อยมีคนรู้จัก ครั้นหลวงพ่อแพรมาเป็นเจ้าอาวาส ท่านได้พัฒนาวัดให้เจริญรุ่งเรืองมาโดยลำดับ กระทั่งเป็นที่รู้จักของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ เมื่อทราบว่าจะได้ไปร่วมประชุมองค์การ พุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก ณ ประเทศศรีลังกา ท่านพระครูก็ตั้งวัตถุประสงค์ในการไปไว้ห้าประการ คืนหลังจากที่สวดมนต์ปฏิบัติกรรมฐานแล้ว ท่านก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าการเดินทางไปประเทศศรีลังกาในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้บรรลุวัตถุประสงค์ห้าประการ คือหนึ่งขอให้ข้าพเจ้าได้ไปนมัสการพระเขี้ยวแก้ว สอง ขอให้ข้าพเจ้าได้ไปนมัสการต้นพระศรีมหาโพธิ์ สาม ขอให้ข้าพเจ้าได้พบนารีผล ดังที่หลวงพ่อสดเคยทำนายไว้ สี่ ขอให้ข้าพเจ้าได้ไปดูหมู่บ้านของชนเผ่าไทยที่ศรีลังกา ที่ได้ไปตั้งรกรากอยู่ที่นั่นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า และประการสุดท้าย ขอให้ข้าพเจ้าได้ไปดูหน้าตาของพวกทมิฬหินชาติ ที่ฆ่าพระฆ่าเณรตาย เพราะต้องการทำลายล้างพระพุทธศาสนาให้หมดไปจากศรีลังกา ด้วยอำนาจบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา ขอให้ข้าพเจ้าได้บรรลุวัตถุประสงค์ทั้งห้าประการนี้ด้วยเทอญ ตัวแทนชาวพุทธจากประเทศสยามได้เดินทางโดยสายการบินไทยที่ท่าอากาศยานกรุงเทพ มุ่งหน้าไปยังเมืองโคลัมโบ เมืองหลวงของประเทศศรีลังกา มีชาวพุทธจากประเทศต่างๆเดินทางไปร่วมประชุมในครั้งนี้กว่าพันคน เมื่อถึงท่าอากาศยานเมืองโคลัมโบ คณะเดินทางที่เป็นคฤหัสถ์ก็ได้พักโรงแรม ส่วนพระภิกษุสองรูป ทางประเทศเจ้าภาพได้จัดให้พักในวัดเช่นเดียวกันกับพระภิกษุที่มาจากประเทศต่างๆ กำหนดการประชุมมีสองวัน คือเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบเจ็ด เวลาที่เหลือนอกนั้นเป็นการนำชมสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา ของประเทศศรีลังกา ซึ่งแล้วแต่คณะใดจะจัดอย่างไร จุดประสงค์คือต้องการให้กระจายกันไปตามที่ต่างๆ เพราะการเดินทางที่เป็นกลุ่มใหญ่เกินไปย่อมไม่สะดวกทั้งด้านการจราจรและด้านอาหารการกิน หลวงพ่อแพรและท่านพระครูมาถึงวัดตอนค่ำ จึงเข้าร่วมทำวัดสวดมนต์ เนื่องจากพระพุทธศาสนานิกายเถรวาท ใช้ภาษาบาลีในการบันทึกคำสอน ดังนั้นพระสงฆ์ในนิกายเถรวาท จึงสามารถสวดมนต์ร่วมกันได้ แม้จะต่างชาติต่างภาษากันก็ตาม ผิดกับพระสงฆ์ในนิกายมหายาน ซึ่งใช้ภาษาประจำชาติของตน บันทึกคำสอนทำให้พระสงฆ์ไม่สามารถสวดร่วมกันได้ เพราะพระญี่ปุ่นก็ใช้ภาษาญี่ปุ่น พระจีนก็ใช้ภาษาจีน พระทิเบตก็ใช้ภาษาทิเบต พระเกาหลีก็ใช้ภาษาเกาหลี จึงหาเอกภาพไม่ได้ แม้หลวงพ่อแพร จะไม่ได้เป็นอุปัชฌาย์ของพระครูเจริญ แต่สมภารวัดป่ามะม่วงก็เคารพนับถือท่าน ทั้งที่รู้ว่ามีคนกลุ่มหนึ่งพยายามพูดใส่ร้ายป้ายสีท่าน ให้หลวงพ่อแพรฟัง ทำให้เจ้าคณะจังหวัดเข้าใจผิดท่าน ถึงกับลั่นวาจาว่า จะไม่ร่วมสังฆกรรมกับท่านอีก ภิกษุวัยสี่สิบสามรู้เรื่องราวมาโดยตลอดว่า เจ้าคณะจังหวัดไม่ค่อยชอบท่าน กระนั้นก็ไม่เคยคิดน้อยอกน้อยใจ คิดเพียงแต่ว่าความจริงต้องเป็นความจริงอยู่วันยังค่ำ แล้ววันหนึ่ง เจ้าคณะจังหวัดก็เข้าใจ ดังนั้นเมื่อถึงเวลาจำวัด ท่านพระครูจึงทำหน้าที่บีบนวดให้ภิกษุสูงวัย ที่ท่านเคารพนับถือดุจอุปัชฌาย์อาจารย์ นวดอย่างตั้งอกตั้งใจ เหมือนกับที่เคยปรนนิบัติหลวงพ่อเดิมแต่กาลก่อน เจ้าคณะจังหวัดวัยหกสิบเศษรู้สึกสบายเนื้อสบายตัว และพึงพอใจในฝีมือการนวดของภิกษุผู้อ่อนวัยกว่า ความชิงชังที่มีต่อท่านพระครูเริ่มจะคลี่คลาย ด้วยเกิดคำถามในใจว่า ภิกษุผู้มีมารยาทงาม มีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่เช่นนี้ จะกล้าประพฤตินอกรีดนอกรอยดังที่ท่านได้ฟังมาจากลูกศิษย์ใกล้ชิดกระนั้นหรือ เมื่อความสงสัยก่อตัวขึ้นในใจจนไม่สามารถเก็บไว้ได้ จึงต้องแสดงออกมาด้วยถ้อยคำท่านพลิกกายเปลี่ยนท่านอนคว่ำเป็นนอนหงาย สายตาจับจ้องที่ใบหน้าของผู้อ่อนวัยกว่าเพื่อหาข้อพิรุธ แล้วจึงถามขึ้นว่า เธอมาอยู่วัดป่ามะม่วงตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่สองพันห้าร้อยครับหลวงพ่อ แล้ว ชีเจียนล่ะมาอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ หลังผมสักห้าปีเห็นจะได้ หลวงพ่อรู้จักแม่ชีเจียนเหรอครับ ไม่รู้จักตัวเขาหรอก รู้แต่เรื่องราวของเขา ท่านเข้าใจว่าแม่ชีเจียน ยังสาว พวกที่หวังร้ายต่อท่านพระครู ได้ไปเล่าให้ฟังว่าแม่ชีเจียนมีลูกกับสมภารวัดป่ามะม่วง ถามจริงๆเถอะ เธอมีลูกกับชีเจียนใช่ไหม เด็กฝาแฝดที่เธอเลี้ยงไว้น่ะ เป็นลูกที่เกิดจากชีเจียน โดยเธอเป็นพ่อของมัน ขอโทษนะที่ฉันต้องถามตรงๆ เพราะข้องใจมานานแล้ว ท่านพระครูไม่ได้ตกอกตกใจกับคำถามของภิกษุสูงวัย ตรงข้ามกับดีใจที่ท่านถามตรงๆ จึงตอบด้วยสีหน้าปกติว่า ผมพบเด็กฝาแฝดที่หน้าประตูวัด ขณะที่ออกบิณฑบาต แม่เด็กคงเอามาทิ้งไว้ ผมจึงอุ้มไปให้แม่ชีเขาเลี้ยง พวกแม่ชีเขาก็ช่วยกันออกเงินซื้อนมมาให้กิน บางครั้งก็มาขอจากผม ก็เลี้ยงมาจนโต ตอนนี้ก็เข้ารุ่นหนุ่มแล้ว ความจริงก็มีเท่านี้แหละครับ อ้าว และทำไมเข้ามาเล่าให้ฉันฟังอีกอย่างหนึ่ง แล้วนี่เธอรู้เรื่องบ้างไหม เรื่องที่เขาเอาไปลือกันว่าเธอมีลูกกับชีเจียน ทราบครับ พวกแม่ชีที่วัดก็ทราบ มีคนมาสอดแนม แต่พอเห็นหน้าตาของแม่ชีแล้วก็ไม่เชื่อ เพราะแม่ชีอายุมากกว่าผม ทุกคนโดยเฉพาะแม่ชีเจียนนั้น อายุมากกว่าผมตั้งสิบกว่าปี อ้าวอย่างนั้นหรอกหรือ ฉันนึกว่ายังสาว นี่ก็แปลว่า ฉันถูกหลอกนะสิ สิ่งที่เธอพูดมาเป็นความจริงก็เท่ากับฉันหูเบาเชื่อง่ายเลยถูกหลอก พวกนั้นมันเก่งที่สามารถหลอกเจ้าคณะจังหวัดได้ ท่านหัวเราะหึหึ อย่างอารมณ์ดี ความคลางแคลงเรื่องเด็กฝาแฝดหมดไป หากก็ยังสงสัยเรื่องชีชบา หลวงพ่อยังไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับ พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ ในกลามสูตรว่า อย่าปรงใจเชื่อจนกว่าจะได้พิจารณาหาเหตุผลจนรู้ เข้าใจด้วยตนเองแล้วจึงค่อยเชื่อ ภิกษุอ่อนวัยกว่าพูดขณะทำหน้าที่นวดไปด้วย แล้วเรื่องชีชบาล่ะหลวงพ่อแพรถามอีก เรื่องนี้ผมขออนุญาตไม่เล่านะครับ เพราะมีพยานรู้เห็นหลายคน หลวงพ่อไปฟังจากพวกนั้นจะดีกว่า เพราะถ้าผมพูดจะกลายเป็นว่าผมแก้ตัว ไม่แต่หลวงพ่อ ที่รู้เรื่อง แม้โยมพ่อของผมท่านก็รู้ และก็ได้มาสอบถามผมด้วยตนเอง ผมก็ให้ท่านฟังจากเด็กฝาแฝดซึ่งเป็นตัวการของเรื่อง โยมพ่อก็หายข้องใจหายสงสัย แต่ฉันอยากรู้เดี๋ยวนี้ รอไปถามเด็กฉันคงอกแตกตายเสียก่อน เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ให้เธอเล่ามาตามที่ เด็กสองคนนั้นเล่าให้โยมพ่อเธอฟัง กลับไป ฉันจะไปถามเด็กนั่นดูอีกครั้ง ว่าจะเหมือนกับที่เธอเล่าหรือเปล่า เล่าไปเลย ครับ ถ้าเช่นนั้นผมก็เห็นจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เสียแล้ว เด็กสองคนนั้นเล่าให้โยมพ่อฟังดังนี้ครับ ท่านเล่าไปตามที่ได้ยินมาทุกประการ ความที่เป็นผู้มีความจำดี จึงเล่าได้ไม่ผิดเพี้ยนแม้แต่คำเดียว เด็กฝาแฝดเสียอีก ถ้าให้เล่าใหม่ ก็จะไม่สามารถจำได้ทุกถ้อยคำ เพราะสติปัญญาไม่ฉลาดปราดเปรื่อง เท่าท่านพระครูนั่นเอง ฟังถ้อยคำของภิกษุผู้อ่อนวัยกว่า เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีก็หายเคลือบแคลงสงสัย ขณะเดียวกันก็นึกตำหนิตนเอง ว่าไม่น่าหูเบาเชื่อง่าย จนทำให้เข้าใจท่านพระครูผิดไป แท้จริงภิกษุรูปนี้ เป็นผู้มีจริยวัตรงดงามสมกับเป็นสักยบุตรพุทธโอรสโดยแท้ ฉันต้องขอโทษที่เข้าใจเธอผิดมาช้านาน อันที่จริงฉันเป็นพระผู้ใหญ่ ไม่น่าจะเชื่ออะไรง่ายๆอย่าถือโทษโกรธเคืองฉันเลยนะ ผมไม่เคยคิดอย่างนั้นกับหลวงพ่อเลยครับ ภิกษุวัยสี่สิบสามกล่าวคำสัตย์จริง งั้นก็ต้องขอบใจ เธอนี่เป็นคนดีจริงๆถ้าฉันเป็นเธอ คงทำอย่างนี้ไม่ได้ เงียบไปอึดใจหนึ่งภิกษุสูงวัยจึงถามขึ้นว่า มีคนมาเล่าเรื่องฉันให้เธอฟังบ้างไหม ก็มีเหมือนกันครับ เขาเล่าว่าอย่างไรบ้าง หลวงพ่ออย่าใส่ใจเลยครับ ผมจำไม่ค่อยได้แล้ว ท่านพระครูไม่อยากให้ท่านเจ้าคณะจังหวัดไม่สบายใจ จึงพูดบ่ายเบี่ยง ถ้าเธอจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ฉันสิ ฉันจำได้ จำคำที่ฉันพูดถึงเธอได้ ความที่ฉันเชื่อพวกที่มาใส่ร้ายเธอ จึงถึงกับลั่นวาจาว่าจะไม่ร่วมสังฆกรรมกับเธออีก ต่อไป ที่ใดที่มีฉันที่นั่นต้องไม่มีเธอ ฉันพูดไปอย่างนี้ และทำอย่างนี้จริงๆเวลาที่มีคนมานิมนต์ฉันไปในงานต่างๆฉันจะต้องถามก่อนว่างานนี้มีเธอหรือเปล่า ถ้าเขาบอกว่ามี ฉันจะไม่รับนิมนต์ เพราะตอนนั้นฉันเชื่อสนิทว่าเธอเป็นอย่างที่พวกเขากล่าวหา แต่เดี๋ยวนี้ฉันรู้แล้ว รู้ว่าฉันถูกหลอก เธอพอจะรู้ไหมว่าคนพวกนั้นทำอย่างนี้เพื่ออะไร ท่านหมายถึงพวกที่มาพูดใส่ร้ายป้ายสีท่านพระครูให้ท่านฟัง ก็พอจะทราบครับ แต่ก็ช่างเขาเถอะ ผมไม่ได้ใส่ใจ และไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองผู้อ่อนวัยกว่าตอบ ฉันพอจะนึกออกแล้ว เพิ่งนึกออกเดี๋ยวนี้เอง คนพวกนั้นเขาไม่อยากให้เธอเป็นเจ้าคณะอำเภอ เขาอยากให้พระที่เป็นญาติกับเขาเป็นแทน ต้องหาสาเหตุแน่นอน ที่ทำให้เขากุข่าวขึ้นมา แม้ฉันไม่น่าตกเป็นเครื่องมือของเขาเลย เอาเถอะ ต่อไปนี้ถ้าใครมาพูดอะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับเธอ ฉันจะฟังหูไว้หู ฉันว่าเรื่องมันคงไม่ยุติลงง่ายๆหรอก พวกนั้นต้องจ้องเล่นงานเธออีก ขอให้เธอหนักแน่นเข้าไว้ ฉันเองก็จะหนักแน่นให้มากกว่านี้ เอาละฉันง่วงแล้ว เธอไปนอนเถอะ ขอบใจที่นวดให้ ท่านพระครูจึงกราบสามครั้ง และลุกออกไปยังที่นอนของท่าน สวดมนต์แผ่เมตตา แล้วก็ล้มตัวลงนอนอย่างมีสติ หลวงพ่อแพรส่งเสียงกรนดังลั่นห้อง ภิกษุวัยสี่สิบสามจึงนอนกำหนด ได้ยินหนอ ได้ยินหนอ กระทั่งหลับไปในที่สุด